วันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 พันตำรวจเอกภัคพลสุชน ผู้กำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจทางหลวง นำกำลังตำรวจทางหลวงเพชรบุรี เข้าจับกุมนายธีรวิทย์ขอสงวนนามสกุล อายุ 37 ปี และนางสาวปาริชาติขอสงวนนามสกุล อายุ 30 ปี พร้อมของกลางรถกระบะยี่ห้อฟอร์ดสีแดง ทะเบียนบใบไม้พอพาน 7615 ปราจีนบุรี และรถจักรยานยนต์ทะเบียน 1 กไก่ชชิง 6343 ประจวบคีรีขันธ์ได้ที่ริมถนนเลียบทางรถไฟ อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง ได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับรถยนต์ รถจักรยานยนต์ว่ามีคนร้ายก่อเหตุลักทรัพย์ในบ้านผู้เสียหายรายหนึ่งที่จังหวัดพังงา คนร้ายขโมยรถกระบะฟอร์ดสีแดง นาฬิกา และเงินสดอีก 10,000 บาทไป ซึ่งภายหลังรับเรื่องจึงวิทยุแจ้งให้ตำรวจทางหลวงจุดต่างๆ คอยตรวจสอบ จนกระทั่งเมื่อกลางดึกวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ตำรวจทางหลวงเพชรบุรี พบเห็นรถคันดังกล่าวที่บริเวณถนนเพชรเกษม กิโลเมตรที่ 123 ตำบลวังมะนาว อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี จึงออกติดตามไปพร้อมคำสั่งให้หยุด แต่คนร้ายรีบขับหนี เข้าไปยังถนนเลียบทางรถไฟ ซึ่งเป็นทางตันไม่สามารถไปต่อได้ ทำให้นายธีรวิทย์คนขับรีบเปิดประตูรถวิ่งหลบหนีเข้าไปยังบ้านของชาวบ้านย่านนั้นก่อนจะนำเสื้อผ้าของเจ้าของบ้านมาเปลี่ยนหวังตบตาเจ้าหน้าที่ แต่ก็ไม่รอด เพราะถูกชาวบ้านแจ้งชี้ให้ตำรวจจับกุม ส่วนนางสาวปาริชาติที่วิ่งหนีเข้าไปในป่าก็ถูกตามจับกุมได้อีกเช่นกัน ทั้งนี้จากการสอบสวน ผู้ต้องหาทั้งสองให้การปฏิเสธ อ้างว่ามีเพื่อนรุ่นน้องเป็นคนขับรถกระบะคันดังกล่าวมารับตน และนางสาวปาริชาติแฟนสาวมาด้วย ส่วนเรื่องลักทรัพย์นั้น พวกตนไม่รู้เรื่องแต่อย่างใด จึงนำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงครามดำเนินคดีข้อหาร่วมกันลักทรัพย์หรือรับของโจรต่อไป